มาเที่ยวป่ากระเจียวจ้า มาเที่ยวป่าดอกกระเจียว ดอกกระเจียวหวานจ้า ดอกกระเจียวหวาน วันนี้เพิ่นถึกฝนจ้าพี่น้อง เพิ่นถึกฝนงามงาม มาเดือนที่แล้วนี่พอเพียงหัวเข่าล่ะ มามื้อนี้เพียงแอวเลยพี่น้อง สวยงาม ถึกฝนแล้วงามเนาะจ้ะเนาะนึกว่าสิยุบบ่ยุบแล้ว อันต้นไม้แนวอื่นยุบลงว่าว่าฝนเล็งฝนฝนตกค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขา ดอกเขา ยายเก็บทุกวันจ้า เก็บจำหน่ายทุกวัน มาสะอ่อนแต่ฮะนี่เบิ่ง ปีที่แล้วนี่น้อยๆต้นที่จ้านี่ปีที่แล้วน้อยๆต้นหนึ่งแต่ละกอแต่ละกอ เอ้ยมาฮอดปีนี้เนาะมาฮอดปีนี้ แต่ละกอนี่หลายต้นจ้ะ แต่ละกอนี่หลายต้นเลยนี่ เป็นสิบยี่สิบต้นนะยี่สิบปีที่แล้วสองสามต้นหนึ่งจ้ะ อากกะแพเนาะคือว่าละแพ แล้วเบิ่งเงานี่แห้งหลายจ้าแล้วเบิ่ง เงานี่แห้งหลาย สงสัยอ่าสองสองเงามาต่อกันพอดีเลยเนี่ย โอ้หลายเนาะพี่น้องเนาะหลาย ตรงนี้ก็จะประมาณ อ่า งานกว่าๆนี่ล่ะจ้า งานกว่าๆหรือเกือบสองงานนี่ล่ะจ้า ยายเก็บหมดแล้วจ้าแล้วบ่ใครเห็นดอก เห็นบ่กี่ดอกเอง นี่ยายเก็บไว้แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้กระเจียวหวานจ้าลวกกับป่นกับแจ่วแซ่บ
กินดิบก็ได้ กินดิบก็แซ่บ
กินดิบก็ได้ปะนะยายว่า
กินกับตำบักหุ่งกับป่น
กินดิบก็ได้บ่
ได้
เอาวางสั่นติ
หากกกมันหวานหวานนะชอบ
<laughs> จักแล้วนึกว่าลวกอย่างเดียว
ลวกลวกก็ลวก
ขอบคุณทุกคนนะคะ